สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น Roblox มันชื่อว่า The True Backrooms กัน วันนี้จะไปหาความลับในด่าน2มี2อย่างเลย ตั้งคุณภาพไว้เต็มสุดเลย10ขีด เพราะว่าเราเคยอ่านมานานแล้ววันเมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อวานซืนอ่านแล้วผ่านตลอดเลยเพราะว่าไฟมันติดบั๊กตอนที่แบบวิ่งไปจุดหนึ่งอันหนึ่งก็คือห้องสีขาวกับอีกอันหนึ่งก็คือด่าน4ด่านชื่อว่า delay มาถึงห้องนี้นี่มันจะมีทางเข้าโค้ดจริงๆออกไปเลยก็ได้นะแบบได้ยินแค่เสียงแล้วก็รีบวิ่งออกไปเลยน่าจะได้นะไม่เลยได้ไม่ใช่ไม่น่าจะได้ได้เพราะเราเคยทำมาแล้วมี2โค้ดมีโค้ดหนึ่งมันอยู่ในด่าน2เนี่ยแหละอยู่ในห้องนั้นแหละแต่เราหาไม่เจอแล้วเราก็รีบด้วยไอตัวเงาน่าจะแบบเจอตัวเงาแล้ววิ่งเร็วขึ้นน่าจะไม่มีมันตัวเงาวิ่งตามเรามาเนี่ยไฟไม่ติดบั๊กเหมือนตัวเงาวิ่งตามเรามาไงตามเรามาอยู่แล้วแต่ว่าโอ้โหตัวเงาน่าจะมี3ตัว เพื่อถึงแล้ว เอาโค้ดแรกก่อน โค้ดยาวๆที่เราบอก เราเขียนเอาไว้อยู่ มันมีสองอัน นี่ตรงเอามา นี่ครับมาถึงด่าน3แล้ว เข้าไปห้องเมื่อกี้แล้วมันก็จะมีทางตรงนี้ไป มีทางตรงนี้ แล้วก็วิ่งเข้าไปเลย นี่แล้วก็โค้งมาทางนี้ แล้วก็เจอกับตรงนี้ นี่ เขียนก่อน 6 3 1 4 6 3 1 4 7 1 7 8 7 7กดโอเค แล้วก็เปิดประตู นี่ก็จะเจอกับห้องสีขาวๆฮะทุกคน ไปไหนไม่ได้ ต้องรอเวลาจนกว่ามันจะวาร์ปเป็นห้องนีออนสีขาวๆ แล้วก็วาร์ปไป finale
So it would seem that you have discovered a way out. But if your reality is one to just these backrooms, then you can't find a way out. So I am not sure what you have done. I do not know where you are.
แล้วมันจะ มีตรงไหน
Perhaps in the deepest parts of your own mind.
เนี่ยโน้ต
Perhaps somewhere else.
อะไรเนี่ย
Perhaps floating in the ether. But I do not know, for all I know is all you know.
Input pin again number station lock full update
You may stay here forever or leave, but can you ever truly leave?
Maybe you can get out.
Perhaps I have read so much into this phenomenon that I am beginning to experience it myself.
I'm still here.
I shall stop speaking before that happens. Nonetheless, it took you an exorbitant amount of time to truly escape. Perhaps you were the only one. I do not know. I only know what you know. But what do you seek? I do not know.
จนกว่าเพลงมันจะโผล่
I only know what you know.
มาแล้วมัน ถึงจะให้เราออกนะ
And what I know is this. You will always lack something.
แล้วก็ออกไปได้ อะไร monochromatic emotion เราว่าเราน่าจะต้องทำอันนี้ให้เสร็จก่อน มันจะพาเราไปไหน Finish zone นี่เราจบด่าน3แบบเร็วกว่า เยี่ยมเลย มันมีความลับอีกอันนึงอยู่ในห้องนี้ด้วย เวลา6 นาทีแล้ว ตรงห้องตรงนั้นอะห้องที่เจอเจ้าของเซิร์ฟอะ ไหนวะเนี่ยตรงเนี้ย สวัสดีเพื่อน เนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้เนี่ย นี่เข้าไปนี่แล้วก็จะเจอกับ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของ ใส่คนหนึ่งอันนี้เจ้าของเพื่อนอีกแล้ว เจ้าของเซิร์ฟอีกแล้ว นี่ห้องลับไอห้องลับอีกห้องหนึ่งอะฮะ สวัสดีเพื่อน แล้วก็เจอเครื่องซักผ้า โอ้ยเจ็บ อะไรเนี่ย มีคำเขียนด้วย เหยียบเจ้าของเซิร์ฟ ไปเจออีกโค้ดหนึ่งนะฮะ โอเคครับ นี่ก็คือโค้ด 081198 มันเป็นโค้ดกระดาษอยู่ในห้องที่มันบอกโค้ดนะ มันจะเขียนว่า 08/11/98 still no contact นี่แหละ แล้วก็ไปเขียน แล้วก็จะได้ผ่านด่าน จะไป ด่านสีได้ น่าจะต้องจบไออันเมื่อกี้ก่อนนะ โอเค โอเค ผ่านด่าน2ได้ละ ตอนนี้จะไปใส่โค้ด 081198 กัน ด่าน2เริ่มผ่านง่ายมากเลย เดินอ้อมไปแล้วก็เดินตรงไป แล้วก็เดินอ้อมไปฝั่งนี้ ก็จะเจอกับตรงนี้ ห้องอะไรไม่รู้ ไม่แน่ใจ แล้วเข้าไป เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้ เข้าไม่ได้ อ้าว เฮ้ย เนี่ยมันเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ไม่ โอเค รายการนี้ก็จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็แล้วกัน แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจ้า พาคิวอาจจะซักมา โอเค สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย